นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยคือนาฬิกาหน้าตาคล้ายๆนาฬิกาวินเทจนะฮะมันจึงเป็นนาฬิกาที่ทั้งสวยงามทั้งทรงคุณค่า ขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับ ในกลุ่มเราก็จะมีการจัดกิจกรรม จัด Meet and Greet แจกของรางวัลเป็นช่วงๆ อาจจะมีการจัดงานประจำปีนะฮะ ดังนั้นถ้าใครสนใจจะเข้ามาร่วมก็ติดตามที่ลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้นะฮะ สมัครกันมาแล้วเราก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอส เอส ซี Watch Talk นะฮะ วันนี้เอานาฬิกาเรือนหนึ่งมาอวดเพื่อนๆนะครับ จริงๆนาฬิกาเรือนผมได้มานานแล้วล่ะ แล้วผมจริงๆผมก็เคย ลงแบบรีวิวแบบย่อยๆไปแล้วนะฮะ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยคือ นาฬิกาหน้าตาคล้ายๆนาฬิกาวินเทจนะฮะ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ย ผมได้มาเป็นแบบ limited แบบเป็นเซตนะฮะ คือเซตหนึ่งจะมีสามเรือน Yellow Gold มี Red Gold แล้วก็มี Platinum นะฮะ เรือนที่ผมใส่อยู่เนี่ยจะเป็น Red Gold นะฮะ ซึ่งถ้าเป็น Yellow Gold เนี่ยน่าจะเป็น Enamel นะฮะ แล้วก็จะมี Power Platinum ที่หน้าตาคล้ายๆกันนะ แต่เป็น Platinum นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขามีความสำคัญยังไง ตัวนี้เขาจะใช้คำว่า Renaissance นะฮะ Renaissance แล้วก็เรือนที่ผมใส่อยู่เนี่ยจะเป็นทองคำ สิบแปด เค นะฮะ สามสิบสี่ มิลลิเมตรนะฮะ ตัวกลไกจะเป็นกลไกไขลาน นะ แล้วก็เป็นมินิเขาเรียกอะไร small second นะฮะ ก็คือมีเข็มเล็กอยู่อีกหนึ่งวงนั่นเองนะฮะ กลไกเป็นกลไก ไขลาน ซึ่งกลไกไขลานเนี่ยเขาเอากลไกโบราณของ โอเมก้ามาใช้นะฮะ สมัยตอนที่เขาใช้กลไกนี้ใหม่ๆ เนื่องจากกลไกนี้เป็นกลไกที่ค่อนข้างเก่านะฮะ ยังไม่มีชื่อเรียกว่า caliber อะไรอะไรอะไรกันเลยนะเขาก็เรียกว่ากลไก สามสิบ มิลลิเมตรนะฮะ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันจึงกลายเป็นว่ามันไม่เพียงแต่ว่ามันมันสวยนะฮะ มันยังทรงคุณค่าขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือว่ามันเป็นนาฬิกาที่ออกใหม่ แต่ใช้ caliber เก่า ขึ้นมาชุบชีวิตขึ้นมาใหม่นะฮะ ซึ่งหลังๆมาเนี่ยเนื่องจากว่า caliber เก่าๆเนี่ยมาโดนใช้ไปใช้ไปใช้ไปมันก็หมดไปนะฮะ ดังนั้น นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันจึงกลายเป็นว่ามันก็มีคุณค่าของมันขึ้นมานั่นเองนะฮะ ซึ่ง กลไกตัวนี้เนี่ยเขาจะ ถอยย้อนกลับไปในยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะฮะ เป็นล็อตสุดท้าย นะของกลไก สามสิบ มิลลิเมตรนะฮะ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มเข้าสู่กลไกยุคใหม่นะเขาก็จะมี caliber number นะฮะนั้นตัวนี้จริงๆก็มี caliber number ซึ่งเขาตั้งขึ้นมาใหม่นะฮะเพื่อให้มันทันสมัยนะเป็น caliber สองหกเก้านะฮะ นั้นนาฬิกาเรือนนี้เนี่ย มันจึงเป็นนาฬิกาที่ ทั้งสวยงามทั้งทรงคุณค่านะฮะ ปีที่ผลิตนี่น่าจะเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนี่คือหนึ่งในสามเรือนที่ผมมีนะฮะเรือนนี้จะเป็น Pink Gold นะฮะ หรือจะเรียกว่า Red Gold ก็ได้นะฮะขนาด สามสิบสี่ มิลแต่ดูแล้วมันไม่เหมือน สามสิบสี่ มิลเลยเพราะมันดูประมาณเหมือนจะเป็น สามสิบหก มิลนะฮะ แต่ ตาม reference มันคือ สามสิบสี่ มิลนะฮะ ก็ ทุกอย่างจะสวยคมเหมือนกับนาฬิการุ่นใหม่ แต่มีหัวใจที่เป็นกลไกรุ่นเก่า มันก็กลายเป็น Neo Classic Neo Vintage หรือจะเรียกอะไรก็ตามแต่นะฮะ เพราะปีที่มาผลิตสมมติเป็น หนึ่งเก้าเก้าสี่ มาจนถึงทุกวันนี้ สองพันยี่สิบห้า มันก็ สามสิบ ปีแล้วนะฮะ สามสิบ ปีแล้วจะเรียกว่า Vintage ก็สามารถจะเรียกได้แล้วนะฮะแล้วนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยตั้งแต่ผม ซื้อมาเนี่ย ผม ให้คุณพ่อไว้ใส่นะฮะผมก็ไม่เคยใส่นะฮะ คุณพ่อแกใส่สักพักหนึ่งแกก็ใส่ไว้ในตู้เซฟนะแล้วก็ล่าสุดไปคุยกับคุณพ่อแกไม่ได้ใส่แล้วนะก็เลยขอแก กลับมาใส่นะฮะ นั้นนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยจึงกลายเป็นว่าผมซื้อเขามานานแล้วแต่ว่าผมไม่เคยใส่นะก็มีใส่อยู่วันสองวันหลังจากที่ได้กลับมาจากคุณพ่อนะฮะเพราะท่านหลังๆไม่ได้ใส่นาฬิกาดังนั้นท่านก็เลยนาฬิกาที่มีอยู่ก็แจกจ่ายผมกับพี่ชายผมนะฮะ นั้นนาฬิกาเรือนนี้เพื่อนๆว่า เป็นยังไงฮะสวยไหมครับ มีทั้งความเป็นนาฬิกาที่สวยงามมีทั้ง ความเป็นคลาสสิก แล้วก็มีทั้งเรื่องราวนะฮะว่าการซื้อนาฬิกาของเราเนี่ยถ้ามันทุกอย่างมันมี history มา back up มี story มา back up มันจะทำให้การเล่นนาฬิกาของเรามันมีความสนุก มากขึ้นมากขึ้นไป นาฬิกาเรือนนี้จริงๆตอนที่ผมอยากได้เซตเซตนี้เนี่ย บอกตรงๆเลยเพื่อนๆว่า มันเป็นเซตที่หายากมากแล้วในขณะนั้นผมคือข้อที่หนึ่งคือไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนข้อที่สองคือไม่มีตังค์ แต่ในยุคนั้นเนี่ยที่ผมไปได้มาก็เพื่อนเป็นคนไปเอามาให้นะฮะจากพ่อค้าคนหนึ่งซึ่งพ่อค้าคนนี้เขาไปซื้อได้ที่ฮ่องกงแล้ว ตอนเขาเอาเข้ามาเราก็ไปล็อกเขาไว้ตั้งแต่ฮ่องกงว่าเอาเข้ามาแล้วเราขอนะ <laughs> ก็คุยราคาเสร็จตั้งแต่ฮ่องกงแล้วนะฮะ แล้วมันก็กลายเป็นว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่ มีเรื่องราวนะฮะ ใครเป็นคนไปช่วยหาหาแล้วพ่อค้าชื่ออะไรนะเรามาแล้วเป็นเซตครั้งแรกที่ผมเห็นแล้วแบบโอ้อลังการมากมันมีทั้ง แล้วที่สำคัญคือตอนนั้นไม่มีตังค์ <laughs> ล็อกพ่อค้าเสร็จก็ต้องไปหาตังค์นะก็โอ้โหมันก็เลยกลายเป็นว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ย มันมี story สำหรับผมมาก แล้วตอนนั้นผมได้มาผมก็รู้สึกดีใจมาก แล้วมันก็เป็นนาฬิกาฟุ่มเฟือย แรกๆ ชุดแรก ๆ ของผมนะผมก็เลยให้คุณพ่อไว้ใส่นะ ก็เลยกลายเป็นว่านาฬิกาเรื่องนี้ก็เลยมีเรื่องราวมาเล่าได้เยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะบวกกับมันก็เป็นนาฬิกาที่บอกเล่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์ของโอเมก้าอยู่แล้วด้วย ก็เลยกลายเป็นว่ามันมีเรื่องราวสนุกๆมากขึ้นไปใหญ่ นั้นพวกนาฬิกาพวกนี้ แต่ละเรือนที่ผมได้มาเนี่ยมันหายากก็ต้องมี เรื่องราวที่จะไปแสวงหา นั้นเรื่องราวที่แสวงหาเนี่ยทุกครั้งที่เอามาดูเราก็จะนึกถึงเรื่องราว ทุกครั้งที่มีคนถามเราก็จะตอบนะมันก็กลายเป็นว่ามันก็เป็นการ remind ตัวเองว่าเออนาฬิกาเรือนนี้นะมันมันได้มาอย่างไง นี่คือความสนุกของการเป็นนักสะสมนาฬิกา นะฮะนั้นเพื่อนๆที่ถามว่าทำไมผมเป็นนักสะสมนาฬิกาเป็นมาตั้งนานแล้วไม่เบื่อเหรอ ถ้า มันเป็นของในร้าน ซื้อ จ่ายเงินซื้อแล้วก็ได้มาเนี่ยผมคงเบื่อไปนานแล้วนะเหมือนกับที่ทุกวันนี้ผมก็ค่อนข้างเบื่อ เพราะว่ามันไม่มีเรื่องราวให้เล่า ไม่มีอะไรให้เล่น มันไม่ค่อยสนุก แต่ถ้าเป็นแบบสมัยก่อนเนี่ยมันมี มันมีเรื่องราว มันมีความสนุกสนาน มันมีเหมือนกับว่าเราจะต้องมีความพยายามไปแสวงหา มันก็เลยสนุกนั่นเองนะทุกวันนี้ถ้าเดินไปมีตังค์แล้วเราก็ซื้อความสนุกมันมันมันแทบไม่มีเลยนะงั้นเพื่อนๆเป็นนักสะสมคงเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะเพราะนักสะสมเนี่ยเวลาอยากได้เรือนไหนเราก็หานะสมัยก่อนหายากกว่าสมัยนี้เยอะ สมัยนี้มันมีอินเทอร์เน็ตนะแล้วเราเอาเอานาฬิกาทาบกับ Google Google ก็หาให้เลยนะ <laughs> มันอยู่มันขายอยู่ที่ไหนของโลกเราก็สามารถจะหาได้ถ้าถ้าเป็นนาฬิกาที่พอจะหาได้นะฮะอย่างตัวนี้เมื่อกี้ผมก็ search ใน Google ก็ยังขึ้นเลยนะก็แปลว่ามันก็ยังพอมีจำนวนบ้างนะฮะนั้นผมก็เลยบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเพื่อนๆจะ เล่นนาฬิกานะฮะก็ลองหาธีมพอลองหาธีมแล้วเราก็ยึดอยู่กับธีมตัวเองไว้ แล้วเราก็แสวงหานะฮะผมบอกให้เพื่อนๆฟังก็คือช่วงที่มีความสุขที่สุดคือช่วงแสวงหา แล้วตอนที่ได้มาตอนแรกเนี่ยนะนั่นคือช่วงที่สุขสุดละหลังจากนั้น ความรู้สึกมันก็ค่อยๆจางไปนะผมว่าเป็นเหมือนกันทุกคนนะครับชอบไม่ชอบคลิปผมฝากคอมเมนต์นะฮะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ